อู้ อู้ เอ้ยจะหยา เป็นไง สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็ได้เหยื่อลูกฮวกมาครับก็เลยชวนเขยเมืองลาวลงมาห้วยครับมาหาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ก็ ลองติดตามครับเหยื่อลูกฮวกกับช่วงบรรยากาศร้อนๆแบบนี้ ปลาจะกินเหยื่อเราไหมนะครับไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายครับสภาพหมายก็อยู่ด้านหน้าเราครับผม ครับท้องฟ้าก็ครึมๆครับพี่น้อง เห็นว่าพายุเข้าครับแต่ไม่รู้จะตกช่วงไหน สภาพหมายครับผม นี่ก็เป็นสภาพของห้วยลำนางรองนะครับ หมายที่ผมเคย มาใส่เบ็ดปรากฏ กับทีมงานพานผลนั่นแหละครับหมายเดียวกันครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ครับ เขยเมืองลาวครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ตัดผมใหม่ซะหล่อเลยวันนี้ <laughs> เห็นว่าเมียจับกูนครับ <laughs> ไม่ได้ไปตัดกระลานวะเปลืองวะ หากากับเขาไม่ได้ก็มานี่วะ ลำกูนให้เลยเป็นไง สมควร
นี่เด้มาก็หากับเขาวเลยนี่
ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละครับพี่น้องเหยื่อเรา เหยื่อลูกฮวกวันนี้สวยๆเลยครับ ตัวเป่งๆงามๆเลย นี่ ไปครับ ลุยกันเลยครับผม โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มืดตึ๊บมาเลย ถูกกันดีกันเด้อ เวลาผมมาใส่เบ็ดทีไรฝนตกทุกทีพี่น้องเลย แถวนี้ก็ไม่มีกระท่อมซะด้วยครับ โอ้คงจะได้ใส่สำนีแล้ววะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวลองบืนนิดจึงนิดก่อนครับผมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คงจะยุดใส่แล้วครับเพราะว่าเราใส่มาคุมเบ็ดเขาพอดี แต่ว่าก็ลอยเขาใส่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับเหยื่อ แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะมาเสียบเหยื่อไว้ไหมนะครับ นู่นผมก็ใส่ถึงคันนู่นคันสุดท้าย ไปครับเดี๋ยวเรายามกลับไปหาเขยเมืองลาวครับก็ไม่รู้ว่าฝนจะลงเม็ดไหมนะครับถ้าฝนลงเม็ดเราก็คงต้องกลับบ้านครับพี่น้อง ไปครับผมไปลุ้นกันครับ นั่นพี่น้อง ลงเม็ดแล้วครับ โอ้ยสงสัยจะได้กลับบ้านจริงๆแล้วครับนี่ ตายแล้วหมานจริงๆใส่เบ็ดฝนตกตลอดครับ ไปเมืองลาวน่าจะไปรออยู่ก็รถแล้วครับผม อ่าเบ็ดก็ไม่ได้ยามเลยตอนนี้ ไปครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง นี่ ปรากฏครับผม โอ้ ใหญ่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  เบาเบา ใส่ไม่ใหญ่แล้วครับพี่น้องแต่ก็พอได้ผสมอยู่ครับ เพราะว่าฝนตกมาก็หนาวเลย ไปครับไปยึดรุ่นกันต่อครับผม มีกุดคันอยู่ครับพี่น้อง ปลาอะไรเนี่ย ปลาลายอึ๊บ โอ้ เหลืองอำลำพี่น้อง กดปรากฏปรากฏ กดเหลืองอำลำเลย นี่ โอ้ โอ้ ปลาก็ทรงจะกินอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ดันมาตกก็ได้ ขออนุญาตโพสครับผม เรียบร้อยครับ แต้มที่สอง ไปดูกันต่อครับผม เอาคันต่อคันเลยพี่น้อง ดึงที่คือคือเลยครับคันนี้ กดคันโอ้เห็นตัวแล้วนู่นพี่น้องเห็นหลังไหมโอ้ คือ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  โอ้ นั่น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 โอ้โหโหเบาเบา เบา เบา โอ้ อย่างใหญ่เลยครับ มา เหลืองอำลำ ว้า ปลากินซิก็คือเลยพี่น้อง โอ้ เสียแต่ฝนตกครับ ฮะ ไปต่อครับผม โอ้พี่น้อง ดึงยุบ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 อยู่นี่
ตัวอะไร ตัวใหญ่แก
อะไร
ทำไมตัวใหญ่แกขั้นโป่งเลยนะ
ปลาพกปูงชื่อนะ นี่เอาคันนี้ก่อนนี่ติดอยู่นี่ เดี๋ยวเมืองลาวดูให้ครับพี่น้อง นี่
โอ้มาตามเห็นว่าหายไปนานนะเนาะ
โอ้หายไปนานมานะปลาก็กำลังกินเบ็ดเคยเอ้ย
ฝนก็จะมา
โอ้ตายแล้ว
ฝนก็จะมาผมได้เดินไปหา ดินนินมานี่
ไปหาจับเขียดนี่
ครับ
อี พอได้อยู่แล้วเนาะ
อ๋อได้ต้มมันนั่น
เอ้ย
ได้ครบมาจากสี่ตัวนะ
อู้ปรากฏก็ใส่ก็กำลังงามๆเคย
คนนั้นเลย
ถ้าฝนไม่ตกแล้ว เรื่องจะอยู่อีกสักแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บนึงก็ได้ละก็
เนาะ
เอาไปครับ
ดูรอบดึกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับ
ได้รอบนึงเข้าบ้านเราก็ออกมาก็ได้รอดูฝนก็ได้
เรียบร้อยครับพี่น้อง อ่า แม่ดูคันนี่พี่น้อง กลมลงงงลงไปนู่น เอาเดี๋ยวให้เขยมึงเรา ดูให้สักนิด ไปแล้วเอ้ย ก็รุ่นจนด่าตื่นเต้นเลยเนาะแม่เอ้ย เออ เขยเมืองเราทำป่าผมรูด
แต่ว่า ผมปล่อยเองนะ
โอ้ตายแล้ว
ใจบุญเนาะ ถ้ากิน ถ้ากินในเวิร์กนี่
ไปพี่น้องลุ้นกันต่ออีกครับจะมุดแล้วเดี๋ยวไปลุ้นทางเขยเมืองลาวครับตอนนี้
อันนี้แบบว่าบอกบอก
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปลุ้น เบ็ดของเขยเมืองลาวครับ จะหมานมากน้อยขนาดไหนวันนี้ สำหรับทวนสายเสียบก็เก็บมาหลายเตี้ยมอยู่ครับเมื่อกี้ หกเจ็ดตัวนู่นแหละ พอได้ต้มนะครับ
โอ้คุณหนา
ฮะ
มันก็ติดจริงนะ
เอ้ย โอ้สองคันซ้อนเลยเนาะ ไอ้ยะ เขาคือหมานแท้ อีนี่เตรียมแรกครับพี่น้อง ปลาอะไรเคย
ปลาลำพองครับจะอยู่ไหมนะ
ปลาลำพองหรือว่าปลาเนื้ออ่อนครับ โอ้ มันชอบมากก็เหยื่อลูกอูบเนี่ย นี่นะครับเตรียมแรกของเขยเมืองลาวครับผม ฮะใส่ย่ามได้ไหน
ไม่ได้แล้วต้องใส่ยามแล้ว
เออ
ใส่นั่นนะกบกระโดดลงว่าเทียงเจ็ดแปดตัวเลย
เออ
ไหวไหมล่ะ
อันนู้นเหมือนปลากดว่ะ ลักษณะดึงคันเหมือนปลากดเลยเคย
ไหน
น่ะ
คันนี้นะ
อันเออ ขนาดน่ะ ว้า เท่ๆ
แต่ฝนก็จะมา
โอ้ ปลาก็จะกิน
กบก็จะออก
โอ้ ดูเป็น ฝ้าก็เป็นสายเลยดูดูแม่เอ้ย
ฝนแรกเลยฝากก็สีแดงๆหน่อย
เฮ้ย ไปรุ่นคันที่สองต่อเลยครับ แต่ผมว่าปรากฏแต่ผมเห็นกดคันแบบนี้ ถ้าปรากฏก็ตัวงามคันยูตัวนี้ กดคันปื๊บปื๊บปื๊บเลย
ไข่ปักไม่ไทยเออ
ปลาอะไรเคย
ปรากฏครับ
ปรากฏจริงๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ยะ เฮ้ยเบาเบาหู หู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 
ใส่สวยเลย
ใช่สวยเนาะ
ครับ ถ้าว่าหลาม
มา ไอ้ยะ หมานของเขาคือกันเนี่ยนี่พี่น้อง มาสองคันติดสองคันเลยเฮ้ย แน่นอนอยู่
มันจะได้แค่นี้หรือเปล่า
เฮ้ย หาว่าไป งานต่อไปทุกคันเสียบเหยื่อนี่ไง
เสียบอยู่ครับเสียบ
เนี่ยที่สำคัญป่าพักปุ่งนะมันไหลมาใส่เบ็ดเนี่ยปัญหาตรงนี้เนี่ย ลมมันแรง
ลมแรงจริงเมื่อกี้นี่
ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เคย
ครับผม
นี่อีกตัวนึงนี่
ว้า แน่นอนแท้
โอ้ ของแท้ของเขาเลยวะ หึทำไมเสียงดิ้นอยู่ทางนู้นอีก
ไหน
นู่นฟังนู่น
แม่นนี้
อื้อ
ว้า มันจะปันหันเลยนี่พี่ อย่าอย่าอย่าปลาเนี่ยอ่อนเลยนี่ปลาน้ำพอครับ โอ้ใส่นี่ก็สวยอยู่นี่
โอ้
ปิ่งเนาะ
หวาย นี่ก็ต้มใส่ มะขามอ่อนยอดมะขามอ่อน
ยอดเตียวก็ได้
เนาะ ไม้ส้มก็ได้โอ้ของเท อ่ะไปต่อครับผม เฮ้ย
ฮะ
สองตัวอีกแล้ว
บ่
อือ
ผักแท้ปลาไหนนี่
โอ้ น่าจะปรากฏแล้วดึงทรงนั่นอู้อู้ใหญ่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 เฮ้ย
ปลาอะไรปลาช่อน
ปลาช่อนหรอวะน่ะ
โอ้ปลาช่อนไม่ได้ไม่ได้ดอก
อู้ ตัวพอแต่มันตีอึบเมื่อกี้นี่เนาะ เออ เฮ้ยอู้ขอปากนิดเดียว
โอ้ตีนิดเดียวจะหา
อู้เกือบอุด
โอ้ไหน
มา
ดูดิ
งาน
นิดเดียว
ว่าแล้วพี่น้อง อ่ะทีเด็ดเหยื่อฮวกนี่เขาท่าของเขาเลยดีนี่
อืม
มา เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคันนู่นต่อ ผมเห็นแต่มันกดคันวืบวืบวืบ ป่าเลยครับ โอ้มันขึ้นมากินหาดนี่เลยเคย มันขึ้นมากินหาดนี่ อู้ตัวนี้ทรงงามเคย
กดนะ
คิดว่าปรากฏเลยนี่ แต่ว่าปรากฏใส่งามเลยเลยนี่เห็นดึงกดคันแบบนี้ น่าจะจังเลยพี่น้องเอ้ย อู้ถ้าได้ใส่อ้อมไปนี่หมดเนาะเคยเนาะ
มันลงไม่ได้ดิพี่
เออ
โคลนมันถ่วมบูทน่ะ
โคนมันลึก
ยังลึกกว่าหัวเข่าอีก
เออ โอ้เนาะ นั่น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  เฮ้
ดู
มันก็ชากคัน
ดูขนาด
โอ้
นี่ไงเธอสนใจยังไง
เออ
โอ้ใส่สวยเลย
โอ้ แม่เจ้าโอ้ นู่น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  เออ โอเคเถอะวะ มาด หมานดิเคย
ฮะ
หมานดิเนาะ
ธรรมดากันไหน
อ่า
ถึงได้หวกมาที่แรกเนาะ ของรอบใหม่นี่
โอ้
เดี๋ยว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 ได้มาเก็บมือ เบ็ดประกวด เดี๋ยวเท่
โอ้สวยสวยครับพี่น้อง ไปต่อครับผม อู้แต่ตัวนี้สูงใหญ่กว่าเขาเลย อู้ปลาอะไรเคย อู้ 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 ทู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 
โอ้โหนายต้องค่อยพุทธ
ค่อยบดไปรุ่นทางนู่นต่อไป เออสามคันติดเลยพี่น้อง ว้าของเท่เลยนี่ ว้า ปลาอะไรเคยนี่
ไม่รู้ อาจจะเป็นปรากฏแล้วนะ
อู้ปลาช่อน
ทิศนิดเดียว
ช่อนใหญ่ด้วย เอ้ยจะหยา เป็นไง
คันมันเปาะ
เอ้ยตัวที่สอง อันนี้นะจะเป็นปลากดอีกแล้ววะคือ ในชุดตรงไหน
นี่นี่ข้างใน
ชุดทางหน้า อือ แน่นอนเขาอยู่ ทำไมป่ามากินฝั่งนี้หมดเลยวะ
เราเดี๋ยวไปดูตอนข้ามคันรถไทยดู
โอ้
เราค่อยมาโคตร
ตัวที่สามครับ โอ้เดี๋ยวค่อยกลับมาปลดพี่น้อง แหมปรากฏตัวนี้พี่น้อง ว้า เต็มกำกับเลยครับ โอ้ สอง
ใครอยากกินปิ้งแซ่บๆมาด้วยครับ
โอ้สองคนรวมกันนี่ก็ สองสามลูได้ไปว่านี่ป่านี่
น่าจะถึงครับ
ฮะ
น่าจะถึง
โน่
แต่ว่าจะจบนี่มีก่อนถึง
ปลาเลย
โอ้ ตัวกบมันกระโดดโอ้ นี่เลยไม่อยาก
โอ้นี่ก็ใส่สวยๆอยู่นี่ เคยขี้เหร่ดอกเว้ย นี่ก็ยัง ยามไม่เสร็จเลยพี่น้อง ไปครับรุ่นกันต่อครับผม เอ๊ะ
ฮะ
คันนี้ดึงอีกแล้ว
ว้า แต่นี่พี่
ไม่เหลือ โอ้ทำไมทรงที่หนาวๆเหมือนจะไข่เลยวะเคย
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเจอฝนเนาะ
ว้าย เสียงเปลี่ยนแล้วล่ะก็แกก็แกกแล้วล่ะ
ทำไงครับเข้าบ้านเรามากูตอนเช้า
อืมคงจะอย่างนั้นละวะ เดี๋ยวยามรอบดึกอีกจิกรอบเกี่ยวเหยื่อไว้ก่อน
ครับ
ไป <coughs> ทำนี่ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้อง
นะ
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับพี่น้อง นั่น โอ้ ลำโพงใส่สวย คือ
ติดนิดเดียวอีกแล้ว
ลำโพงมันกินแต่อย่างนี้แล้วมีแต่ขอบปาก นี่ก็ใส่สวยๆเลย ว้า สุดยอด ไปต่อครับผม โอ้ ติดฮอตคันสุดท้ายของเขาเลยพี่น้อง นี่คันสุดท้ายแล้วครับ โอ้ แน่นอนอยู่ โอ้เสียงว่าฟุกบ่นะ เอา
โอ้โคตรหน่อย เอาคือเก่า
เอาดิ
โอ้ ดีไม่รุดเนาะพ่อน่ะ ดูติด
อืม โอ้ แต่งอยปากนิดเดียว
โอ้แต่คนเหนียวอยู่นี่
โอ้เดี๋ยวมาดูผลงาน ของพวกเราสองคนครับพี่น้องวันนี้เป็นปลารวมครับ เพราะว่ากระชังใส่ปลาไม่ได้ออกมาครับก็เลยใส่รวมกัน โอ้ เคย ดูเถอะ อ่ะหยานี่แม่
ปลา
โอ้ นี่นะพี่น้อง รอบแรกที่ครับนี่ เก็บถุงอันเนี้ย โอ้ยน่ะ มันจะใส่งามๆเลย
โอ้
โอ้
ได้แล้วว่าสามสี่โลนี่
ไม่เหลือเลย รีดเด็ดเหยื่อฮวกครับ ไปครับ ตอนนี้เคยเมืองลาวก็ได้ก่อไฟครับพี่น้อง เตรียมตัวจะย่างปลาครับ กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ออกไปย่างอีกรอบหนึ่งครับผม ถือว่ากินดีเลยวันนี้ โคตรหมาเลยครับกินทีละสองคันติดสามคันติดเลยโดยเฉพาะของเขยเมืองลาวนะครับ ว่าเขาไม่ธรรมดาครับวันนี้
ฟุกฟุกฟุก มากับลูกฟุกครับ มันสุกแล้วนะ
ฮะ
มันสุกแล้ว
ทุกแล้วนี่ มัว สองคน
ครับ
อย่างหลายไปนี่นะ
อ้าว
กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดก็ ไม่หมดเดี๋ยวผมนั่งกินคนเดียวก็ได้
โอ้โห อ่ะพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม จะได้ออกไปยามเบ็ดรอบดึกครับ วันนี้ก็จะนอนกันอยู่นี่แหละผูกเปนอนครับ แต่ว่ายุงส่งจะ เล่นงานแล้วครับพี่น้อง อ่ะขออนุญาตกินข้าวครับผม นี่แหละครับพี่น้องกับข้าวเราวันนี้ ปิ้งปลากับ จิ้มพริกผงนี่แหละครับ บรรยากาศแบบนี้ต้องกินแบบนี้ครับผม อันนี้ผมต้องแจ้ง เอฟ ซี ไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ อาจจะยาว ผมอาจจะต้องแยกเป็นสอง อี พี นะครับ เราช่วงยามรอบดึกเป็นกับรอบกู้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ให้พี่น้องได้รุ่นความหมานกันแบบ จุใจไปเลยนะครับ มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม ย่างปลาแซ่บๆหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ นี่ ย่างปลากดปลาเนื้ออ่อนหอมๆเลย ครับ จิ้มพริกผง ว้า
ยังไงนะคุณเนี่ย
สุดยอดเลยพี่น้องเลย อืม บอกกินอะไรก็คือแซ่บจริงนะ
อยู่โคกอยู่ป่าเนาะ อยู่ห้วย
อืม
โอ้น้องน้อง แบบบักครับ อืม
จิ้มพริกด้วยแซ่บๆ
เนี่ย อืมเดี๋ยวข่าวตามนิดนึงครับ อืม
สุดเท่านั้น
รู้แต่เท่านี้แหละครับ อืมอร่อยแท้
บรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยพี่น้อง
อืม
สุดยอดครับผม